เอาละครับผมก็ที่ผมนะครับชัดนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเลือนประเทศอะไรไม่รู้นะครับเฮ้ยอยู่ที่เราจะมาเลือนกันนะครับคนเล่นอย่างน้อยอ่ะเฮีย ได้ดอกมีแค่หน่วยงานเหรอวะไอ้สัตว์เอาเฮียมี skin กูว่ะ ไอ้สัตว์ เออใครรู้วิธีปิดด้านล่างไปเฮียกูหาวิธีมาตั้งนานละ เอาไปเล่นใหม่โอเค โอ้ เฮียเฮียอะไรไม่มีให้กูอีกไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย ไม่เป็นไรทุกคน หรือว่ามีวะ โอ้โหย ไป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  ไหนอะมันเบิกเราตรงไหนเนี่ยไอ้เฮียโอ้ โหยนอ อืม ไหนวะ โอ้ประเทศคุยเลยเนี่ยไอ้เฮียเออแม่งอย่างเบียวเลยสัส โอ้ย ไอ้เฮีย ตกกูตกเลยสัตว์เดี๋ยว โอ้โหย ไม่อย่า ถ้ากูแต่งตัวไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย มามาทวน แค่นี้มีกี่คนวะมีประมาณหกสิบห้าคน จะเลื้อนเลยแล้วกันเดี๋ยว ขอเทสระบบสักหน่อยแล้วกันนะครับอืมผมไม่รู้ว่าไอ้ที่มันใช้อยู่เนี่ยว่า เอ็น ซี แท้หรือเปล่า เอ็น ซี แท้ไอ้เหี้ยเต็มกราฟเลย มีทั้งกระเป๋าแล้วก็อะไรอะ เยอะไอ้เหี้ยไม่ skin ละ มีช็อตเบสิก ไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนเหี้ยปิดมอไม่ได้ ไม่ได้โดนเราแค่นี้ก็พอแล้ว Let's go ครับ Let's go Let's go ผมจะขอดูชื่อไอ้นี้นะครับแบบ ไอ้เอามันหายไปไหนอ่ะ โอ้ยเหี้ย นอกประเทศเหรอนิวก็ได้ไอ้นี่นิว ไอ้ที่นิวเนาะ ไม่ใช่มันจะได้ไหมเสร็จ กลัว
ไม่เข้ามาให้กดกินไม่สิ อะไรอ่ะ ใครลงว่า
เอาไอ้เหี้ย
กินไม่กินก่อนรีบกดกิน
ไอ้สัส
ตายมันจะขึ้นมันจะ
กันอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เอ้ยเอ้ยเราทำอีกแบบได้อะ ไม่ตายวะเฮ้ยถือว่าประเทศกันดีนะแต่คนเล่นน้อยไปหน่อยโดน อืม มันก็ดีแหละครับแต่คนเล่นน้อยไปหน่อยครับไม่เป็นไร แค่นี้พอ หน่อๆเลยทุกคนเดี๋ยว ผมจะปรับให้มันแรงนะครับ เอาให้หมดเลย ทีเดียวตายอ่ะถ้ากูมีปืนนะกูยิงทีเดียวตายเลย เดี๋ยวเราจะไปหาไฟนะครับกับแถวๆแก๊งแถวๆนี้ก็ได้ อาจจะเลเวลบนนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมว้าไปดูกันก่อน อันคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะไปไปไวหรือเปล่านะต้องดูอีกทีครับ ว่า อาจจะเป็น โอ้ยรถ เหม็นเหี้ย โคตรเลเวลไม่มีคนเลย เลเวลไม่มีคนเลย ไอ้ดับแอร์ดับ อ่า ว่าเป็นแบบ F สิบ F ก็ไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยอ๋อเนี่ยทอนแล้วก็ไปตรง อะไรวะ ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ พ่อมึงตาย ป่วยปิดทิ้งไปเถอะ ไปไงวะ กูอยากเข้าไอ้ดอบเนี่ย เออช่างหีแม่มันเถอะวะ แต่เราจะไปหา story กันเลยนะครับ ไป โอ้ยหวยไม่ได้ที่นี่กันเหรอ เขาไม่อยากขโมยรถก็ได้โดนไม่เป็นไร ตอนนี้ผมอยากผมอยากไปเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตรงเลเบลอะ ไอ้ไม่ใช่เลเบลอะไอ้ไอ้จุดที่มันมีคนเยอะๆอะ ไม่ได้เอาอะไรมากเลยกูขอไปตรงนั้นกูก็พอใจละไอ้เหี้ย ล่องหนก่อนล่องหนก่อนล่องหนก่อน นี่เลยวัน นี่ อืม อืม ตัวจะคลิปดีนะครับเนี่ย อืมเลเบลเนาะ ก็ใช้ได้นะครับไม่ได้แย่ ขอแล้วกันนะ ขึ้นไม่ได้ด้วยทุกคน ชิบหายละ เดี๋ยวเราจะปลดล็อกรถนะครับ ล็อก ล่าให้ก่อนนะจ๊ะ ไม่มีคนเหรอทุกคนไม่รู้ว่าคนเขาอยู่ไหนกัน อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นทะเบียนรถผมนะแล้วผมเก็บดูว่ามันจะดูว่ามันได้ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างแม่งเถอะเดี๋ยว ไปจกปูนนะครับเดี๋ยวไปจกปูนชิวๆเลย มาดูกันว่าจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ โอ้ยโวย
ครับใช่ครับใช่
ครับ เฮ้ยที่นี่สมควรโดนกูแล้วเนี่ย มา ที่นี่แม่ง แป๊บนึงนะทำอะไรได้บ้างวะรถบินได้ปะ <laughs> เฮ้ยตายเนี่ยมันก็ตายเนี่ย <laughs> ไปดีกว่าทุกคน Let's go let's go เฮ้ยใครอ่ะอ๋อชื่อมันยาว ตั้งชื่ออย่างยาวเลยทุกคนนี่ ตั้งยาวอะไรขนาดวะ ไปครับ let's go ครับ let's go ผมไม่รู้ว่าคนอยู่ไหนนะเดี๋ยวไปหาก่อนก็ได้แต่ถ้ากูโดนแบนก็จบอะไอ้เหี้ย ผมอาจจะเอาคลิปอื่นมารวมตัดไปในคลิปคลิปเอ้ยในคลิปเดียวด้วยเพราะว่า หลายประเทศมารวมกันอะเป็นคลิปให้ดูยาวๆเลย ความแบบบางประเทศแม่งโดนไวไงเหี้ยงานไวไงแอดมินอะ แม่งเปิดมากูก็เอาสุดเลยไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรครับ เอาจะค่อยๆไปแล้วกัน ตอนนี้ผมขอหาตัวแอดมินก่อนนะครับ มันอยู่ไหนวะ แอดมิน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  เอ้ยไอ้ที่นี้ต่อก็ได้เดี๋ยว ไปไปดูมันกัน เออ ไม่บินวะ เหี้ยแล้วบินบินไหนมันไปอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ่ะ โอ้โห เหี้ยระเบิดด้วยไอ้สัตว์ระเบิดโอ้ เอาไม่ระเบิดเหรอ เอาเหี้ยแล้วมันไปตายไประเบิดวะ ไม่เป็นไร แต่ไอ้ไอ้กูเห็นอีกตัวมันมีอีกตัวนึงอ่ะคือใครอ่ะ เฮ้ยมึงตายเลยไอ้สัตว์กูบอกเลย ขับรถไม่ได้ขับรถไม่ได้อ่ะ <laughs> มันคือใครวะ ไปต่อเดี๋ยวที่นี้ต่อ อุ้ยเฮียกูแคสปะเนี่ยโอ้ แคสไอสัตว์ เดี๋ยวตัดไปอีกหน้านะครับ เอาละครับมากูกลับมาละไอ้เหี้ย คุยกำลังหนุกเลยเมื่อกี้ รู้กันอยู่ปะ อะไรอะ เฮ้ยกูเหนื่อยเลย เฮ้ยมินดูกูอยู่ไอ้เหี้ย <laughs> มาดูกันนวลไอ้มินจะดูอะไรกู มันบินดูกูทำไมวะกูงงเลย ไม่รู้อะไรกูดูมึงอยู่เหมือนกันน่ะ มาดูกันนะครับ เฮ้ยมันดูกูมันดูกูไอ้เหี้ย เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมปรับอันนี้กัน บอกอินพุตเออ ขอดูมานิดนึงนะ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs>
เรือเขาพัง
เอาคุยดูแลนี่เยี่ยมเดียวเองไอ้สัสเจอกันประเทศต่อไปแล้วกันนี่
ฮะ
เอาแม่งดิเอาแม่งเอาแม่งดิเอาแม่งเลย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 เฮ้ยกลับไปกลับไปเอาแม่งเลยเอามันเลยเอามันเลยกลัวอะไรอ่ะ
โอ้ รถจะพังรถจะพังห่วยไป
มึงมานี่ดีมึงลงมาดีมึงลงมาดีมึงลงมาดีไอเด็กเหี้ยมึงลงมามึงลงมามึงลงมา
เอาไล่สัตว์ยัดแม่เอาเปล่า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 ไอ้สัตว์เอาเปล่าเอาเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย รถกูจะพังรถกูจะพังอย่าชนอีกะลี
กะหรี่อ๋อคนเดิมนี่หว่า
ลงมาลงมา
อุ้ยเธอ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 
โอ้ย
เธอขอเรียนหน่อยดีเราขอเรียนหน่อยดีเธอเราขอเรียนหน่อยดี
กระจอกไอ้เหี้ยไม่กล้า
ฮัลโหลต่อเราหน่อยดีฮัลโหล
สุดท้ายกล้าไหมสุดท้ายก็ไม่กล้ากระจอ
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ก
เราไปด้วยเราไปด้วยได้ไหม
เปิดรถดิเปิดรถดิ เปิดรถดิเปิดรถดิ
เราเราอยากโดนเธอแทงอีกอะเร็ว
เออกูอยากโดนมือแทงเนี่ย
ๆโอ้มีดุนแน่เลยกูว่า
โอ้เสียเวลาชีวิตไอ้เหี้ย
รุ่นนี้มีดุนเว้ย
โหลมอไซค์เอาเอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาพี่ก่อนก่อนรถหายใส่ไอ้เหี้ยมันจะชนกูแล้วเนี่ย ชนมาชนน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย แต่ชนดีนาย
เออ
นายเลื้อนอะไรเนี่ย
อยากโดนแทงเว้ย
เลื้อนเนี่ยกูแจ้งแอดมินนะ
ทีตัวก็ได้อะให้ทีตัวก็ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นก่อนก็ได้ได้ไหมไปด้วยกันก็ได้มา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กูเอาก่อนเนี่ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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  ได้ไหมล่ะ
เอาเดี๋ยวถอดแล้วนะถอดถอดแล้วเนี่ย เนี่ยไม่มันไม่มีเหรอวะ ไปไปวิ่งไปดีกว่าไอ้เหี้ยเสียเวลาว่ะไอ้เหี้ยรถพังเลยอ่ะ โอ้ยกระจอก
เธอเราไปด้วยดี
โอ้เอาเปล่าเอ้ย
เราไปด้วย
เอาเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเนี่ยเนี่ย
ไปด้วยได้ไหม
โอ้เอาเปล่าโอ้ยเฮ้ยมันเอาว่ะ
โอ้ย กูอยากโดนตีว่ะ
กูอยากรู้นะอยากโดนตีอ่ะขอแบบ
อยากโดนตีอยากโดนตบ อยากโดนไข่ปิ้งตบเว้ยอยากโดนไข่ปิ้งตบ
หนักๆอ่ะ ตัวเอาเปล่าไอ้กระจอก เอาพี่เอาเปล่าพี่ มันเตะไม่ได้อ่ะ ลองขึ้นไปดิพี่เตะดิ
ไม่ได้วะ
กดเอฟค้างไม่ได้ป่ะ
ผมอยากโดนพวกพี่สองคนตีอะครับ
โอ้พวกกระจอกไม่กล้าหรอก เรียบร้อยเฮียโดนล่อ
อืม
เอ้า พี่เตะเป็นไงวะ
เฮ้ยจะเอารถ
ผมไม่ได้ใส่ชุดนะ
เออไม่ไม่ไม่อะไรอ่ะอะไรอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรนะตายยัง ใครขีบอ่ะใครขีบอ่ะคนละคนหรือเปล่าเนี่ยเอาหัวจับไอ้เหี้ย บอกกูจีบเฉยเหี้ยเดี๋ยวกูเบิร์ดแม่งหรอก เดี๋ยวกูเคกหัวมันมามามาให้กูเคกหัวนี่เนื้อปะ
กูจะแบนบีทีกูไหมเนี่ย
ไม่ตีทำไมกูไม่ตีทำไม
เดี๋ยวเล่นนะพี่ชายผมทดสอบสังคมอยู่
ไม่ไม่แบนหรอกกูตี เออเขาทดสอบสังคมอยู่เนี่ย
เฮ้ยลงรถไม่ได้เนี่ยปลดปลดหน่อยผมจะลงเนี่ย
โคดี
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละไม่ต้องลงหรอก
โอ้
โอ้เลือนเลือนไอ้เหี้ย
ฟ้องแจ้งแอดมินอีกแล้ว
แจ้งแล้วผมไม่ได้แจ้ง
เบื่อพวกขี้ฟ้องว่ะ
โอ้มึงแกล้งมึงแกล้ง
เบื่อพวกลูกตุ๊ดอะ
ผมแจ้งยังผมแจ้งยังพี่พี่เด้งยังเหรอพี่เด้งยัง อันนี้ร้อน
เล่นแล้วเล่นแล้ว
แบะแบ
อยู่เนี่ย
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ะ มี
โอ้ชื่อชื่อคนเลื่อนอะ
เลื่อนอะไรครับเลื่อนอะไรครับ
อ่าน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 ดิอ่านดิ
อ่ะชื่อเหมือนของแม่พี่หรือเปล่าครับอันเนี้ย
อ่านดิ เฮ้ยเล่นแม่นะมีเล่นแม่นะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อ
อะไรครับเขาถามครับมันคือถามครับหรอมันคือคำถามนะคือคำถามนะ
เออ เออ
หรอ
ปัดโถ
ไม่ได้ด่านะนี่มันคือคำถามนะเนี่ย
ผมตลกไหมเนี่ยฮะผมตลกไหมตอบดี
ตลกวะล่ะตลกวะ
เนี่ย ผมตลกกับคุณไหมเนี่ยคุณคุณมาล็อกประตูเนี่ย
ตลกดี <laughs> ตลกจ้า
อ๋อดีแล้วพี่ตลกอะมีความสุขดีแล้ว
เออเออเออดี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 แล้วน้อง
เออ
จริงจริงจริงดีแล้วดีแล้ว
เร็วมึงรีบปลดดี
อยู่นั่นแหละพี่อยู่นั่นแหละ
โอ้ยเบื่อว่ะเบื่อรถตัวขี้ฟ้อง
เราอยากขึ้นรถไม่ใช่ไงอยากขึ้นรถไม่ใช่ไงก็อยู่นั่นแหละ
เออ ไอไอไอขี้ฟ้องไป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 
ปลดให้กูขึ้นไปก่อนดิค่อยล็อกอ่ะ เออ
เบียดเบียด
ไม่เบียดหรอก
อืมอืม
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ น้องสู้เขาน้อง
สู้ไว้พี่สู้เขาไว้พี่
สู้เว้ยนี่ไงเป็นไง้
โอ
เป็นไง
นี่นี่นี่ไม้แรกนะเนี่ยไม้แรกนะเนี่ยเหรอ โอ้ชิวชาไอ้น้อง
ดูดูดูไอ้ที่เนี่ยเนี่ยมันมันไม่ยอมปลดรถให้พี่เนี่ยน้อง มันกลัวพี่เว้ยไอ้เหี้ย
ผมลืมกุญแจพี่กุญแจผมไปไหนไม่รู้อ่ะ
เออเรื่องของมึงน้องไม่ต้องหรอกไม่ต้องพูดละ
ลืมกุญแจพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
หายพี่กุญแจหาย
เออก็เรื่องของมึงน้องไม่อยากรู้
ดูมันเล่นเนินนี่ทุเรศจัดอ่ะ
บังบังลายบังลาย มาดูกันนะครับว่าจะแพ้ผู้หญิงหรือไม่นะครับ โอ้
โอ้รู้มือน้อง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 รู้มือน้อง
โอ้โปรใช้ของนี่หว่าใช่ปะ
นะ
เออ
ลงมาดิลงมาดิ
มี ตีโดนหัวด้วย ก็ปลดดี
ไม่มึงก็ปลดดี
เออกลัวอะไรอ่ะ กลัวอะไร
เออลงได้ก็ลงมาดิ
ก็โคตรกากกลัว กลัวจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโปรดูโปรไฟล์มันดิเห็นปะ เห็นโปรไฟล์เห็นมันปะ <laughs> อันฟอร์มไม่ใช่อะไรของมันวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นก็เดี๋ยวเฉยแหละไอ้สัส
แม่เมียมึงโดนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ที่นี่มันเล่นลิ้นจัดเลยนะเว้ย
<laughs> ชอบอะชอบชอบชอบยาวอันดี
เว้ยเน็ตปิงอันเนี้ยเน็ตโปกะเอ้ยเหี้ยคอมกากกันเนี่ยดูมันดิ
โอ้ คอมกากไอ้เหี้ยเอ้ยฮัลโหล คอมกาก
ควยเฉยเลยไอ้เหี้ยควยดูดิเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ไปดูมันเพิ่งกี่โมง คอมกาก
คอมกากไอ้เหี้ยคอมโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
ดูเขามัน
ทำเหี้ยอะไรอ่ะควยคอมโคตรโอ้แคสแคสเรียบ้ร้อยครับน้อง
เอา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 โอ กาก คอมกาก
ไปแล้วครับคอมอ๋อมันชุบกู
คอมกาก
เอากูโดนเจียวเอากูโดนเจียว
เฮ้ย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 
ฮัลโหลฮัลโหลพี่กูโดนเจียวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งตายไอ้เว้ยโดนเจียว เฮ้ยมันเอากูมันเอากูพี่เหี้ยมันมาบวกกันในนี้เนี่ย
เอา เอาอะไรเนี่ย
โอ้แม่มึงตายอ้วนไอ้เหี้ยพี่มาชุบกูดีไอ้เหี้ยมันเจลมึงเนี่ยมันเลื้อนน่ะ
กูโดนเจียวไอ้เหี้ยเอ้ยทำอะไรผิดเนี่ย
เว้ยสิบนาทีเหี้ยแม่งตายเอาบูเลนมาดิเหี้ยระเบิดเซิร์ฟแม่งนี่
โอ้โห ทำอะไรผิดเนี่ย
พี่เตะให้กระหน่ำพี่กดทีกดทีกดทีอุ้มผมดิกดทีก่อน
ทำอะไรผิดหรอ
กดทีอุ้มผมก่อนกดที
ทำอะไรผิดเนี่ยทำอะไรผิดเนี่ย
กดทีพี่กดทีไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มาตีกันเองนั่นน่ะกดทีพี่
เมาหน้าไม่เข้าที่ไงเลยผิด
พี่ชุบผมดิพี่มาชุบผมก่อ่น
แม
เมาหน้ามึงไม่เข้าที่ไงเพื่อนมึงเลยผิด
กดทีอุ้มกดทีอุ้ม
ใช่ปะ
เออหุบปากไป
ผิดพ่อมึงอะมองดู
บูทเพื่อนบูทเลยบูทเลยบูทเลย บูทเลย เฮ้ยไม้มึงใจเย็นดิไม้มึงไม่เล่นดิเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรมึงเหี้ยเออเป็นไรเป็นไรมึงเออ
บุดเลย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  เป็นคุยเลยอ่ะเด็กเหี้ย
แล้วเป็นไรมึงเหี้ย แล้วเป็นไรเป็นไรเอ้ยเออไปแล้วเว้ยเออแดกเอ้ยเอ้ยยี่ดีเออแดกไป่แล้วยี่ดีเออแล้ว
แม เฮ้ยเอามาดิตีแค่นี้ดิ ตาย
ยี่นี่เออแดกไปแล้ว
พี่ครับโรงเรียนพี่บูนโง่ยังครับ
โง่ไม่โง่ก็ตายน้องเอ้ยไอ้ด่าอะไรด่าแม่นะไม่ว่าเล่นนะน้อง
แม่มึงอะ <laughs>
<laughs>
ร้องจัดร้องจัดร้องจัดเลยเด็กเหี้ย
เอามันอยู่สีขาวเหรอ ไอ้เหี้ย
เออจริงๆครับ
มันจะเจียวทำไมวะกูงง
น้องจานะไอเด็กเหี้ยน้องสัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้มึงเจียวมึงก็อันนี้เอาเอามันตีเมื่อกี้มันไม่ได้ใส่เสื้อนี่มันใส่เสื้อสีขาวเนี่ยเห็นไหม
คนมึงงานเจลกูดีไอ้เหี้ยลูกกะหรี่ไอ้เหี้ย
อะไรอะ โอ้โหเอ
ก้ลับโรงเรียนได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะเด้งมาไหมเนี่ย
ย แม่งน่าเบื่อว่ะ
คุยมันเจลกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้อ้วนเอ้ย คอแอดมินก็ดำไอ้เหี้ยเสือกเจลกู
โอ้สัตว์เอ้ย เจียวทำเหี้ยอะไรวะ
เพียวเลสเอาเลสมาเลยเหี้ยกูหัวร้อนแล้วเนี่ยไม่เอาเราสุดเลยเนี่ย
เออ พี่ไม่ได้ใช้เลสหมดไปนานละ
อ๋อ
โอ้คุย
อันนี้ไงมันมาเกิดโรงเรียนนั่นน่ะ
เด็ดอีนั่นเด็ดอยู่อีดอกนั้นเด็ดอยู่ ฮะ
มันมาเกิดโรงเรียนได้เฉยเลยเหี้ย
ชื่อว่าไอ้เหี้ย
ชื่อว่าเหี้ยประเทศเจลโง่นะ
อย่าโดนเจียวอีกว่ะอย่าโดนเจียวอีกว่ะโพสก่อนนะ
นี่นะครับคือคือประเทศโง่นะไอ้ไหนเหี้ย
เจียวไปอีกดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้มันโดนหมดเลยไอ้วะ
นี่นี่คันนี้ มาขึ้นมาขึ้นมา
ตัวดีเพื่อนตัวดีตัวดี
อย่าด่ากันดิเหี้ย
ด่ากูเฉย
เป่าคุยเป่าคุยอะไรฮะ
เอาไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่
เป่าคุยอะไร
กูอะไรมึงไอ้ไว้อะไรของมึงไอ้บ้า
อย่าฟอร์มคุยอะไรไว้คุยอะไรไว้คุยอะไร
กูอะไรสัตว์กูอะไรเหี้ย
ไอเด็กไอเด็กกระจอกไอ
คุยอะไรอ่ะคุยอะไร
ฟังมึงเด็ก
เด็กเหี้ยคุยเอาเรียบร้อยโดนนะโดนนะ
คุยอะไรอ่ะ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 
ใครดึงไว้เหี้ย
ดังไม่เหี้ยเสีย
ไอ้เหี้ยโง่
คุยอะไรอ่ะไอสัตว์คุยอะไรอ่ะ
ตายสัตว์
โอ้งง พี่สามีผัวยังครับเนี่ย
มึงไม่ตัวโง่เลยหรือเปล่า
นู่นนะพี่ชาย
มีปัญหาอะไรก็มาเสียน้ำตาสัตว์ไอ้เดี๋ยวยังแพ้พวกกูเลยวันนี้กระจอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปน้องเดี๋ยวไปไอ้กระจอกไอ้กระจอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไอ้กระจอก
เท่าไหร่อ่ะ อะไรของมันกระจอกคืออะไรของมันวะ กระจอก
มามาขึ้นรถมาขึ้นรถมาเดี๋ยวกูไปหามันเลยไปล่ามันเลย มามาขึ้นมาขึ้นมา มันดึงใช่ไหมตะกี้ไอ้เหี้ย
ออกคุกไง พอออกคุกเองก็ต้องกลับไปที่เดิม
เว้ยเลือดจัดเลยเนี่ย
ไอ้โง่นี่ถ้าแบนกู เอาเริ่มเลยเหรอเริ่มแล้วเหรอ เอาเอาเอาไม่บอกอะเองไม่บอกพี่อะน้อง ไอ้น้อง
เอาไอ้เหี้ยตัวมันลำไอ้เหี้ย ตีกูตรงนู้นกูหัวกูแตกเฉยเลย
เก็บสอง เก็บสาม
ตัวอีโมกูไปเอ้าเนี่ยตัวตัวมันเป็นอะไรอ่ะ
เก็บไปรัวๆเลย เก็บไปสามตัวกระจอกจัด
ไม่เชี่ยเสียงเป็ด
ไปไกลๆตีนกูไอ้ไก่
มึงอะแต่แค่มึงอะเป็ดและเหี้ยเสียงก็เป็ดเป็ดเหี้ยกับกับทำเหี้ยอะไรมึงอะไปไหมอันนี้โรงเรียนกูเหรอบ้า
ไปไปมึงไปมึงจะไปไหมมึงจะไปไหม มึงจะไปไหมไอ้สัตว์ไปไกลๆตีนก
มึงอะจะไปูไหม
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยสีรถโคตรตุ๊ดไอ้เหี้ย
เอาทำไมกูต้องไปเหี้ยบ้า ตุ๊ดคุยอะไรกูขับกูเป็นได้อยู่อะเออ
เอาไอ้ตุ๊ดไอ้เหี้ย ไปไปไกลไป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  มึงจะลงมาเดี่ยวกูก็ได้ไอ้สัตว์ มึงมามึงมา มึงมาดิมึงก็ลงมาดิ เฮ้ยคนเขาจะเงินหนึ่งกันยุ่งไหมเนี่ย
เอ้ยขอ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 
แล้วมึงใส่ชุดหาพ่อมึงเหรอ
อยู่โซนเหรอเนี่ย
โอ้ดูดิโคตร
ขอขอ
เวน
เสือกอะขี้เสือกไม่มีใครเล่นด้วยก็เงี้ยกูเข้าใจอยู่ไอ้เหี้ย
ขอขอ โอ้พี่ขอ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 
ไอ้เหี้ยเออไอ้พวกเออรุ
ขอหน่อยขอหน่อย
มึงไม่มีใครเล่นด้วยต้องมานั่งเล่น
คิวซีอ่ะไอ้พวกเออรุคิวซี
พี่พี่ขอก่อน
กับตีเขาเนี่ยไอ้เหี้ยมาหาขอหนึ่งหนึ่งไอ้บ้าแต่ต้องเรียนไม่ใช่ training ไอ้เอ๋อ
พี่พี่พี่ขอขอ ไม่ไม่มันด่ามันด่า
อะไรอะจะฟอร์มเฮียอะไรแค่เนี้ยลาวอีกละ
เสียงมึงยังไม่แตก
มึงจะลาวทำเฮียอะไรมึงจะลาวทำเฮียอะไร
โหล ลงมานี่ดิมันจะเล่นไหมเนี่ย
เออเอาไปเก็บไอ้เฮียนี้ก่อนเนี่ยมันข้างเฮียอะไรของมันเนี่ย
เสียงมึงยังไม่แตกหนุ่มเลยเด็กเปรต
มึงโดนปั่นหัวนิดหน่อยมึงหัวร้อนเหรอ
โอ้พี่พี่ขอก่อนพี่พี่
ร้อนกูหัวร้อน
เออไปไกลๆตีนกูก่อนมึงอะไอ้เหี้ยกูเข้าใจอยู่มึงอยากรู้จัก
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วมึงใส่ชุดไหม
เฮ้ย
กูไงไปไกลๆตีน
แล้วมึงจะโอ้กูไม่อยาก
ไป
ลง
ตีตีกูหรอกมึงอยาก
ไปเออมึงก็
ลง
ตีตีกู
ไปไกลๆตีนไป
ลงกูลงให้
เปล่าไอ้เหี้ยเสียงมึงยังไม่แตกหนุ่มเลยเออใครอยากสนิทกับมึงไอ้บ้า
มึงไปมึงไปมึงไป ไปไปกูไม่อยากรู้จักมึงกูไม่อยากคุยกับมึงไปไปไกลๆตีน กูไม่ให้ค่าไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้
แต่
โอ้ยก
โอ้ไอ้เหี้ย
กูละสงสาร
ระจอกไอ้เหี้ย
ควาย
กูขอไอ้ลงมาเล่นตรงพื้นดีๆก็ไม่เล่นควายเอ้ยแต่มาเล่นตรง
ไป training ไปถ้ามึงอยากเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะไอ้อ๋อง